แยกตัวไร้เพื่อนวงการเคียงข้าง เปิดคำพูดเบลล่าถึงแก๊งเพื่อนสนิทร่วมช่อง หลังถูกเผยวีรกรรมนางเอกจอมกันซีน ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตขุดคลิปเก่าเบลล่าราณี รับรางวัลพร้อมแต้วณฐพร แต่ถูกโยงดราม่าดาราแย่งซีน ซึ่งเจ้าของโพสต์ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ในคลิปดังกล่าวว่า มา สาม คน เหมาคนเดียว สาม อย่าง ดอกไม้ถ้วยรางวัลตัวแทนพูด จากกรณีดราม่าใหม่ดาวิกา ที่ได้เชิญสามสาว มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา และมากกี้ราศี มานั่งเมาท์มอยตอบคำถาม ซึ่งหนึ่งคำถามที่มากกี้ได้มาตอบก็คือ เคยร่วมงานกับใครแล้วไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก เธอเล่าย้อนว่าเคยถูกเรียกไปคุยแบบสองต่อสองในห้อง อีกฝ่ายบอกว่าใครจะอยู่ในวงการนี้ได้นานกว่ากัน จนชาวเน็ตแห่คาดเดาไปต่างๆนานา และเธอได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่เบลล่าราณี ไม่เคยมีเรื่องกันทั้งในอดีตและปัจจุบัน และไม่นานมานี้เป็นอีกหนึ่งแก๊งที่รวมตัวคนสวยอย่างแก๊งลูกเจี๊ยบ ก่อนหน้านี้ประกอบด้วยนางเอกฮอตเบลล่าราณี โมมนชนก พรีมรณิดา บัวนลินทิพย์ และเปรี้ยวทัศนียา หลายๆครั้งจะเห็นว่าพวกสาวๆมักจะรวมตัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวด้วยกันอยู่บ่อย เมื่อมีเวลาว่าง แต่ในตอนนี้ชาวเน็ตเห็นว่าเบลล่าราณีไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้ว และใน ติ๊กต็อก ต่างมีชาวเน็ตพูดถึงประเด็นนี้ด้วยว่าไม่เห็นไปด้วยกันนานละ งง เพิ่งรู้ว่าเปรี้ยวเป็นเพื่อนกับเบลล่าด้วย คิดว่าคิดคนเดียว บอลอออกจากแก๊งนี้แล้วจ้า แก๊งนี้แยกตัวกัน สองสาม ปีได้แล้ว เขาแยกตัวมาอยู่กับผู้จัดการตั้งนานแล้ว เพราะอะไรก็ไม่รู้ ล่าสุดทางด้านพลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณี โพสต์ถึงนางเอกสาวหลังโดนโยงมากกี้ราศี โดยทางด้านพลอยได้ออกมาแชร์คลิปสตอรี่ของเบลล่าราณี ที่ครั้งหนึ่งเคยไปออกรายการและให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตที่มีค่าสำหรับเบลคือการให้ ให้ที่ง่ายที่สุดของเบลคือให้ความสุข ให้ในแง่ของผลงาน ตอบแทนประชาชนที่ตอบรับเบลขณะนี้ รวมถึงช่วยเหลือมนุษย์ ช่วยเหลือสัตว์โลก เบลรู้สึกว่าการให้คนอื่นเป็นคุณค่าในการมีชีวิตอยู่